ฮัลโหล สวัสดีครับกลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ตัวนี้คือ GDYTOol อีกแล้ว เปิดเลย ปั๊มมันคือเครื่องยิงตะปูไร้สายอีกแล้ว เอ๊ะ แล้วมารีวิวทำไม เพราะเจ้าตัวนี้นะครับ มันใช้กับแบต Makita ได้ครับนี่นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีแบต Makita นะครับ หรือจะเป็นแบต DeWalt หรือ Milwaukee นะครับ สามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้หมด เพราะว่ามันจะมีตัวแปลงที่ใช้แบต Makita ได้กับแบตของ DeWalt หรือ Milwaukee คุณก็เอาตัวแปลงนั้นมาเสียบกับตัวนี้ แล้วก็เอาแบตของคุณนะมาใส่นะฮะไม่ว่าจะเป็น DeWalt หรือ Milwaukee ก็ใส่ได้หมดเลย ดีมาก แล้วตัวแปลงที่ร้านเขาก็มีขายด้วยนะ ประมาณ 300กว่าบาท ลองไปหาดู ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า GDYAF 50/40 คืออะไร ก็คือตัวนี้เป็นเครื่องยิงตะปูขาเดี่ยวและขาคู่ด้วยแบบ 18 โวลต์ก็คือใช้แบต Makita 18 โวลต์ อันนี้เป็นส้มอ่อนๆหน่อย แล้วก็ body สีดำเท่ๆ นี่ในตัวกล่องก็เหมือนเดิมนะครับ มีเจ้าตัวนี้ไม่มีแบตมาให้นะ ไม่มีที่ชาร์จนะ เพราะว่าใช้กับ Makita นะครับ แล้วก็มีลูกสำรองมาให้ตัวอย่างของเขาก็คือลูกเป็นลูกเบอร์ 40 นะครับ แล้วก็มีหกเหลี่ยมมาให้ตัวหนึ่งนะครับไว้ขันเวลาลูกแจมหรือปรับตั้งอะไรตรงนี้ เท่านี้เองในกล่อง แล้วก็มีคู่มือเหมือนเดิมอ่ะก่อนไปดูเจ้าตัวเครื่องนะครับ ลองมาดูเจ้าตัวโบชัวที่เขาให้มา นี่เป็น brushless air compressor นะครับ เป็นปั๊มลมมอเตอร์ brushless ค่อนข้างจะประหยัดพลังงาน เพราะฉะนั้นพอมันเป็น brushless เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันสามารถทำงานกับแบตเตอรี่ 18 โวลต์ได้ แล้วตัวนี้ก็คือสามารถใช้กับแบต Makita DeWalt Bosch หรือ Milwaukee ได้ผ่านตัวแปลงนะ แต่ตัวเนี้ยแบต Makita เนี่ยใส่ได้เลย นี่ดีมาก อันนี้ตัวพวกปั๊มลมทั้งหลายมีหมดนะครับ ทั้งเสียบปลั๊กนะ15 ลิตร 17 ลิตร 70 ลิตร เครื่อง 3 ตัวเลย นี่คือ Ningbo แล้วก็นี่เป็นแคตตาล็อกของพวกตะปูพวกหัวต่อต่างๆนะครับ นี่เต็มเลย นะสายยางสายลมนะครับ ตัวเนี่ยมีทั้งแบบไฟฟ้า มีทั้งแบบไร้สาย นะแล้วก็มีแบบใช้กับปั๊มลมเนี่ยตะปูตัวใหญ่ นะครับตะปูตัวเล็กแบบที่เราใช้กันนะครับ ขาเดี่ยวขาคู่มีหมดเลยครับ คือบริษัทนี้นะดีมาก ตัวนี้อย่างที่ผมรีวิวจากคราวที่แล้วเนี่ยนะครับการทำงานทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ตัวนี้เพิ่มมาอีกอันนึงก็คือมันสามารถใส่ขาคู่ได้ด้วย โดยขาคู่ของเขาเนี่ยทางร้านก็มีขายนะครับเนี่ยตัวนี้มันคล้ายๆกับตัว J นะครับแต่ไม่ได้นะตัว J เนี่ยมันจะบางกว่านี้นะครับตัวนี้จะหนาแล้วก็แข็งแรงกว่า ถ้าคุณซื้อไอตัวเครื่องที่ร้านก็อย่าลืมถ้าเกิดจะใช้ขาคู่ก็ซื้อตัวขาคู่ที่ร้านไปด้วยนะครับเพราะมันคนละรหัสกัน ถามว่าตัว J ใช้ได้ไหมนะครับผู้นำเข้าบอกว่ามันจะติดเพราะฉะนั้นก็อย่าดีกว่านะใช้ตัวรหัสของเขาดีกว่า มีหลายขนาดเลยนะครับลองเข้าไปดูในร้านดู แล้วก็ตัวนี้ข้อดีที่สุดของเขาก็คือนี่ครับใช้กับแบต Makita ตัวนี้ผมมีแบต Makita นะครับ3แอมป์18 โวลต์ลองดูซิว่ามันใส่ได้จริงไหมนะครับ ปั๊บ เป๊ะเลย ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับใช้ระบบ Air Impact ก็คือตัวนี้เป็นกระบอกลม มีมอเตอร์ในการขับเคลื่อนทำหน้าที่ในการเปิดปิดตัววาล์วแล้วทำให้ตัววาล์วเนี่ยมันจะดันลมจากกระบอกนี้เข้าไปที่กระบอกเล็กตรงนี้ ตรงนี้จะมีกระบอกเล็กอันหนึ่งซึ่งกระบอกเล็กตัวนี้มันจะมีลิ้นปืนอยู่ พอกระบอกใหญ่ลมเนี่ยที่มันเยอะกว่าเนี่ยอัดเข้าไปในพื้นที่เล็กมันก็เกิดความแรงใช่ไหมครับตัวนี้มันก็จะดันลิ้นปืนให้มันพุ่งออกไปตอกตะปูทำให้เกิดความแรงมากๆนะครับดีกว่าระบบไฟฟ้าเยอะมาก ตัวนี้นะครับถ้าเทียบกับตัวเก่าเนี่ยนะครับต่างกันแค่ขาเดียวขาคู่อีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันก็คือเจ้าตัวนี้แรงกว่า เพราะอะไรถึงต้องแรงกว่า เพราะตัวนี้นะครับมันมีขาคู่ด้วย เขาพัฒนาตัวนี้ให้แรงกว่าเพื่อขับเคลื่อนแม็กขาคู่ เพราะขาคู่ก็คือการยิงตะปูแบบ 2 อันถูกไหมครับ ลงไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้นความแรงต้องเพิ่มขึ้น ตัวนี้เขาพัฒนาแม้กระทั่งตัวลิ้นปืน ตัววิธีการทำเนี่ยทำให้เจ้าตัวนี้มีความแรงมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปเจอขาเดี่ยวขาคู่ยี่ห้ออื่นก็ดูดีๆก่อนว่าเป็นตัวพัฒนามาแล้วหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแค่ตัวนี้แล้วก็ไปแปลงเป็นขาคู่เฉยๆ นะครับอันนี้สำคัญนะ อันนี้ทางผู้นำเข้าพูดมาเอง ไม่งั้นใช้กับแบต Makita ไม่ได้แน่นอน ตัวนี้ค่อนข้างจะการันตีความแรงแล้วก็มาตรฐานได้นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ไม่ได้ดูตัวเก่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกหน้าตาของมันนิดนึงนะครับ ตัวมันเองเนี่ยหนักประมาณสัก4โลค่อนข้างหนักอยู่ ปุ่มแรกนะครับ ปุ่มนี้กดเข้าไปเนี่ยนะครับเวลาเรากำเนี่ยมันจะกดไปในตัวอยู่แล้ว มันก็จะมีไฟตรงนี้ขึ้น แล้วก็จะมีไฟ 2 ชิ้นงานขึ้นด้วย 2 ด้าน ตัวไฟนี้นะครับจะบอกลักษณะการทำงานของมันก็คือ ถ้าเกิดเป็นสีแดงกระพริบนะเท่ากับมันแจม ถ้าเกิดเป็นสีแดงไม่ได้กระพริบก็แปลว่าแบตอ่อน ถ้าเป็นสีเขียวกระพริบแปลว่าเครื่อง overheat นะครับนี่เขาเตือนก่อน แล้วก็ถ้าเป็นสีเขียวติดเฉยๆก็แปลว่าไม่มีตะปู โอเคนี่ปุ่มนี้ก็คือปุ่มยิงปกตินะครับ อันนี้เป็น hook เอาไว้เกี่ยวนะไว้เกี่ยวเวลาเราขึ้นที่สูงหรืออะไรอย่างนี้เคลื่อนย้าย สวิตช์ตรงนี้มี Single Firing กับ Contact Firing Single ก็คือยิงทีละนัด ส่วน Contact เนี่ยจะยิงรัวได้ กดไกลครั้งเดียวแล้วก็ยิงปึ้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 งอย่างนี้สนุกมากนะ ผมลองจากตัวที่แล้วนี่ตัวนี้ก็คือที่ใส่ลูกแม็กนะครับใส่ได้ทั้งขาเดี่ยวแล้วก็ขาคู่นะครับ ตัวช่องตัวนี้ถ้าเป็นขาเดี่ยวเนี่ยจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าตัวนี้กลไกมันจะเปลี่ยนไปนะครับ มันจะมีเจ้าตัวดำๆเนี่ยนะที่เป็นหนาๆเนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับทำให้เวลาเราใส่ลูกเดี่ยวเนี่ยจะมองไม่เห็น แต่ถ้าเราใส่ลูกที่เป็นขาคู่เนี่ยตัวช่องนี้จะมองเห็นก็ต่างกันนิดหน่อย แต่ถามว่าเคยดูไหมผมก็ไม่เคยดูนะ <laughs> ใช้ตัวนั้น ตรงนี้เป็นตัวปรับ นะครับ ปรับความลึกของการยิงนะครับให้ลงจมมากจมน้อยนะครับนี่คือด้านนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็มีแค่ไฟนะครับ แล้วก็ตัวเปิดตัวใส่ลูกแม็กเนี่ยตัวลิ้นปืนหน้าตาเนี่ยจะต่างกันนิดนึงนะครับเนี่ยหน้าตาจะต่างกับตัวเก่านิดนึงไหมครับตัวเก่ากับตัวใหม่ ตัวปากมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่คุณเห็นว่าตรงตัวเก่านี้นะครับ เห็นตัวเก่านี่ไหมครับนี่ผมทำร่วงมาทำร่วงจากโต๊ะนะครับเนี่ยไล่นี่จิ้มลงมาเลยเครื่องมีเบาๆด้วยนะเครื่องหนักด้วยสรุปไม่เป็นไรครับแค่พลาสติกตรงนี้แตกออกไปครับแล้วก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับตกไปเนี่ย4โลกับ5โลรวมแบตเนี่ยนะครับยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับของค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับนี่ใส่ตัวที่เขาแถมมานะครับเป็น F40 นะครับ ลองยิงกลับไม้ง่ายๆก่อนไม้เนื้ออ่อนนะครับลองดูนะครับครั้งแรก นี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยโอ้ my god ผมจะใส่ F40 กับเจ้าตัวนี้นะ ตัวแรกนะครับ นะ F40 เหมือนกันนะแล้วผมจะยิงนะครับ เสียงแบบนี้ เสียงแบบนี้นะ แล้วดูฟังเสียงของเจ้าตัวนี้นะครับ พูดแรงเสียงแรงและเบามือมากนะครับแต่ว่ารอยแผลที่เกิดขึ้นนะครับไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นขาคู่นะครับรอยแผลจะเป็นแบบนี้ นะจะเป็นขีดๆแล้วก็มีหยักๆนิดนึงนะครับเนี่ยรุ่นขาเดี่ยวแผลมันก็จะสวยแบบนี้แต่ขาคู่ต้องเข้าใจด้วยว่ามันทำงานได้ 2 in 1 เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเลือกเอานะระหว่างแผลสวยกับแผลไม่สวยซึ่งตัว Makita เองนะครับมีหมดนะทั้งขาเดี่ยวแล้วก็ขาเดี่ยวขาคู่คุณเลือกได้เลยจะเอาแบบไหนก็ได้คือแรงแบบรู้สึกได้จริง จมไม่รู้จะจมไงเดี๋ยวผมลองปรับให้มัน หนาขึ้นมาหน่อยนะเนี่ยคุณดูมันจมดิ เนี่ย เดี๋ยวปรับให้มันหนาขึ้นมาหน่อย เฮ้ยมันได้อยู่นี่ เห็นไหมครับเนี่ยพอปรับให้มันลอยขึ้นมาจะเห็นว่า แผลมันไม่ได้แบบ ชัดแบบนี้เห็นไหมแผลมันจะจางๆหน่อย เฮ้ยก็โอเคนะเนี่ยเนี่ยมันจะจางลงเห็นไหมครับถ้าเราปรับให้มันสูงขึ้นมา เดี๋ยวผมลองปรับลอยสุดเลยปรับให้มันลอยแบบลอยที่สุดเลย เห็นลูกไหม ไม่มีรอยเลยครับคือแบบคือพอดีอะจมนะแต่ว่าไม่มีแผลครับนี่ผมปรับรอยสุดเนี่ยลูกตะปูก็ยังจมเลยครับโคตรแรงเลย <laughs> แหลมอย่างนี้ต้องลองไม้เนื้อแข็งต้องเจอไม้ปราบเซียนยิงไม่ได้ลงทุกอันนะครับนี่อันนี้ผมลองหลายอย่างนะทั้งไอตัวของ iMac ด้วยทั้งอะไรด้วยคือตัวเนี้ยแข็งมากไม้แข็งมากฟังเสียง คือแบบโคตรแน่นนะผมจะลองยิงฝั่งนี้ดูนะครับนะลองดูนะครับ ตรงนี้แล้วกัน โอ้ สบาย สบายนี่อุ้ยแรงจริงอะตัวนี้แรงจริง แรงจริงอ่ะคือเหมือนแบบพอยิงเนี่ยเหมือนมันตอกลงมานี่เลยนะคือไม้แบบมันรู้สึกว่ามันโดนตอกเลยอ่ะโคตรแรงอ่ะทีนี้เดี๋ยวลองขาคู่หน่อยขาคู่ที่เขาให้มารู้สึกจะประมาณสัก20-25 มิลนะครับประมาณนี้ ขาคู่ก็ใส่ด้านบนเนี่ยใส่ชิดบนนะครับถ้าเป็นขาเดี่ยวเนี่ยใส่ชิดล่างนะครับบน เนี่ยขาคู่จะเห็นว่ามีตัวแม็กเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวลองขาคู่เอาแบบเนื้ออ่อนก่อนนะ โอ้โห แม่งโคตรแรง เห็นไหมครับจมหายไปเลยขาคู่นะเว้ยเอาขึ้นมาหน่อย ซื้อเลยเชื่อผมโคตรดีอะ ดูดิขาคู่กับไม้เนื้อแข็งนะโอ้ผมลุ้นมากตัวนี้ โอ้โห สบาย พระเจ้าจอร์จนี่ไม่ได้ปรับแบบลงสุดนะไอความลึกอะ่ะเดี๋ยวปรับลึกๆเลยอะ เนี่ยเห็นไหมครับจมเนี่ยปิดคลิปนี้แล้วไปซื้อเลย <laughs> แรงมากแรงมากยอมอันนี้ยอมเลยอ่ะทีนี้ผมจะเอาขาคู่นะยิงแบบ contact นะ ยิงแบบรัวนะครับเอานี่ก่อนนะ โคตรโหดอันนี้เป็นการทดลองแบบโหดนะครับขาคู่ยิงแบบรัววิธีการยิงแบบรัวคือเรากด trigger ไว้ก่อน กดไกไว้ก่อนแล้วตัวเนี้ยกดชิ้นงานมันก็จะยิงออกเลย เนี่ย5ตัวจมไม่รู้จะจมยังไง นะครับอ้าวทีนี้ขาคู่ยิงรัวกับไม้เนื้อแข็ง มันจะไปเหลืออะไรนะครับพี่น้อง โอ้โหหายห่วงครับตัวนี้ อันนี้ไม่ต้องโฆษณาเยอะเลยดูแค่นี้ก็ซื้อได้เลยครับตัวนี้ยิงได้แค่ F40 ใช่ไหมครับผมขอลองนะผมขออนุญาตตัวนี้ F45 ตัวที่ผมมีผมจะลองดูกับไม้เนื้อแข็งซึ่งไอตัวแรกทำไม่ได้นะครับกับไม้เนื้อแข็งนะกับไม้เนื้ออ่อนมันยิงได้แต่กับไม้เนื้อแข็งมันยิงไม่ได้ตัวนี้ผมขอลอง F45 นะครับไม่ต้องตัดต่อดูยาวๆเลย ตรงไหนดี ตรงนี้นะ เป็นซิงเกิลนะครับ เฮ้ยใกล้เคียง ผมปรับลึกสุดเลย จมครับ อันนี้ทีแรกนะครับปรับยังไม่ลึกนี่ทีที่สองอ่ะเอาอีกทีเดี๋ยวตรงไหนดี ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้นะ จมไปเลย F45 แล้วยังมีรอยจมเข้าไปอีกโอ้สบายไม่ต้องสืบครับตัวนี้ ถ้าใครยังลังเลว่าเอ๊ะจะซื้อดีไหมหรือว่าจะไปซื้อแบรนด์อื่นดีไหมหรือ GDYTOOL นะครับเป็นผู้นำด้านการทำเกี่ยวกับเครื่องยิงตะปูปั๊มลมเกี่ยวกับงานลมงานระบบพวกนี้นะครับก็อเมริกาแล้วก็ยุโรปค่อนข้างจะเลือกใช้เจ้าตัวนี้ในระบบของโรงงานนะครับเราถึงไม่ค่อยเห็นในพวก YouTube เท่าไหร่นั้นที่เขามารีวิวนะครับเพราะว่าเขาใช้ในระบบอุตสาหกรรมไปเลยอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณไปเห็นเจ้าตัวนี้ในหน้าตาแบบอื่นยี่ห้ออื่นนะครับผมบอกได้เลยว่าข้างในไม่เหมือนกันตัวนี้ได้รับการพัฒนามาค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อให้มันยิงขาคู่ได้แรงแล้วก็ยิงได้จริงมันมีข้อดีต่างกันนะครับก็คือถ้าเกิดคุณต้องการแผลสวยๆนะครับคุณก็ซื้อขาเดี่ยวก็ได้นะครับแล้วงานที่คุณใช้เนี่ยไม่ใช่งานหนักๆแบบไปยิงไม้เนื้อแข็งยิงแค่ไม้อัดไม้สนอะไรพวกนี้คุณก็ใช้ตัวนี้คุณก็ได้แผลสวยๆทั้ง2ตัวนะครับมีอย่างละ2รุ่นเหมือนกันรุ่นขาเดี่ยวและขาเดี่ยวขาคู่อันนี้ก็มีขาเดี่ยวที่เป็น Makita แล้วก็ขาเดี่ยวขาคู่ที่เป็น Makita ต่างกันแค่ body เนี่ยต่างกันแค่สีทุกอย่างข้างในเหมือนกันหมดเลยขาเดี่ยวของ Makita ก็ได้ความแรงเท่าตัวนี้คือยิงไม้เนื้ออ่อนเนี่ยเข้าหมดเลยถึง F50 สบายๆไม้เนื้อแข็งได้ที่ F40 พูดตรงๆ ส่วนถ้าเกิดคุณจะซื้อแบบขาเดี่ยวขาคู่ แต่คุณไม่มีแบต Makita คุณก็ซื้อขาเดี่ยวขาคู่ที่เป็นแบตโรงงาน ความแรงเท่ากับตัวนี้เลย เข้าใจนะครับ สรุปคือมีอย่างละ2รุ่นเหมือนกัน ความแรงเหมือนกันต่างกันที่แบตเท่านั้นเอง อยู่ที่คุณจะเลือกแล้วกันนะครับ อยู่ที่คุณมีแบตอะไรด้วยนะครับ ถ้าไม่มีก็ตัวนี้ ถ้ามี Makita กับตัวนี้วอลมีวอกกี้ก็ตัวนี้นะครับ ซื้อตัวแปลงไป ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับผู้จัดจำหน่ายด้วยนะครับ GDYTOol ในประเทศไทยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าของพวกนี้นะครับมันหายากที่จะมีคนนำเข้ามาแล้วก็คุณภาพดีแล้วก็มีการรับประกันที่ดีนะครับ ที่สำคัญเนี่ย Makita ใส่ Makita ได้นะครับ หายากอยู่ ส่วนลิงก์นะครับของเจ้าตัวนี้นะครับทั้งใน Shopee และ Lazada นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ใต้คลิป แล้วก็สำหรับคนที่ซื้อ Shopee กับ Lazada ไม่เป็นหรือซื้อไม่ได้เนี่ยนะครับผมมี Line แอดให้ด้วยของร้านเขาเลยนะครับคุณก็ add Line เข้าไปแล้วก็ไปคุยกับเขาได้เลยนะครับสั่งซื้อได้เลย คนขายก็ค่อนข้างอัธยาศัยดีแล้วก็ให้คำแนะนำดีมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ของก็แรงของก็แรงจริง รีบนะครับล็อตแรกจะหมดแล้วนะครับล็อต2มาน่าจะเดือนหน้านู้นเลยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย